ยังคงเป็นประเด็นร้อนนะคะสำหรับคุณรัชนกศรีนอกสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาชน หลังจากเธอนะคะได้ออกมาโพสต์ภาพและข้อความผ่าน Facebook โดยมีการชำแหละงบประมาณประกันสังคมนะคะ ซึ่งมีการแฉทริปดูงานต่างประเทศ นั่งเครื่อง First Class รวมถึงที่พักราคาระดับ ห้า ดาว นอกจากนี้นะคะยังมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับงบประมาณในหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งล่าสุดนะคะ คุณรักชนกได้ออกมาโพสต์ข้อความอีกว่า สืบเนื่องจากท่านรัฐมนตรีบอกว่าสิ่งที่สื่อสารไปก่อนหน้านี้เป็นเรื่องเล็ก และโฆษกแรงงานบอกดิฉันว่าพูดไม่หมดจัดให้ค่ะ ต่อจากนี้ดิฉันจะพูดแต่เรื่องใหญ่ และจะพูดให้หมดว่าใครทำอะไรกับเงินผู้ประกันตนบ้าง โดยโพสต์ดังกล่าวนะคะ ระบุว่ารากฐานโครงสร้างปัญหาเรื้อรังที่ทำให้กองทุนประกันสังคมทำงานได้แค่ตามระเบียบตามกฎหมาย แต่บริหารเงินแบบไร้ประสิทธิภาพ ไม่สามารถทำประโยชน์สูงสุดให้กับผู้ประกันตนได้ และสุดท้ายกองทุนจะเจ๊ง วันนี้ขอชี้ปัญหา สาม ประเด็น หลังจากนั้นนะคะ คุณรักชนกได้พูดถึงประเด็นที่หนึ่งนะคะ เหมือนเป็นการตั้งคำถามว่าทำไมสิทธิประกันสังคมที่บังคับจ่ายเงินทุกเดือน ถึงแย่กว่าสิทธิบัตรทอง หรือสิทธิสปสชที่ได้มาฟรี ผู้ประกันตนรู้จักบอร์ดแพทย์หรือไม่ หลังจากนั้นนะคะ เธอได้เขียนอธิบายว่าประกันสังคมประกอบไปด้วยบอร์ดใหญ่บอร์ดเล็ก บอร์ดใหญ่มาจากสามฝ่ายและบางส่วนมาจากการเลือกตั้ง แต่บอร์ดเล็กนะคะ มาจากการแต่งตั้งจากอำนาจรัฐมนตรีแรงงาน บอร์ดเล็กมีทั้งหมดสามบอร์ดค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือบอร์ดแพทย์ ปัญหาอยู่ตรงที่บอร์ดเล็กมีอำนาจมากกว่า แต่ก็ไม่ได้ยึดโยงกับผู้ประกันตน สิ่งที่ผู้ประกันตนสงสัยว่าทำฟัน เก้าร้อย บาท รับยาใกล้บ้านไม่ได้ จ่ายแพงแต่คุณภาพห่วย ใครเป็นคนคิด ใครเป็นคนทำ ก็นั่นแหละฮะ บอร์ดแพทย์คือคนที่ขอว่าประกันสังคมจะให้สิทธิผู้ประกันตนรักษาอะไรบ้าง เป็นผู้กำหนดทิศทางเงิน เจ็ดหมื่น ล้านบาทต่อปี ว่าจะถูกใช้ไปกับโรคไหน ใช้ได้กี่บาท ซึ่งผลงานที่ผ่านมาคือความล้าหลังของสิทธิการรักษาประกันสังคมที่ห่วยกว่าบัตรทอง นอกจากนี้นะคะ เธอยังระบุว่ามีคนตั้งฉายาว่าเป็นบอร์ดอีแอบ พอเมื่อก่อนไม่รู้ว่าใครนั่งบอร์ดนี้บ้าง ไม่มีการเปิดเผยชื่อ ว่ามีใครนั่งอยู่บอร์ดแพทย์บ้าง เพิ่งจะมีการปรากฏครั้งแรกบนเว็บไซต์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เอง และเธอยังระบุว่าดิฉันอยากให้เปิดชื่อย้อนหลังด้วยว่ามีใครอยู่ในบอร์ดแพทย์บ้าง ซึ่งแน่นอนบอร์ดแพทย์ก็มีการขอโครงการไปดูงานทุกปีเช่นกัน ซึ่งบางปีไปดูงานเกี่ยวกับสถาบันทางการเงิน ไปดูทำไม ดูฉ่ำไม่เว้นปี แต่สิทธิการรักษายังล้าหลังกว่าบัตรทอง และที่ผ่านมาบอร์ดแพทย์ถูกตั้งคำถามมาโดยตลอดว่ามีสัดส่วนได้เสียกับตำแหน่งที่ทำอยู่หรือไม่ วิจัยเอง ทำคลินิกเอง อนุมัติโครงการเอง มีแบบนั้นหรือเปล่า ทั้งนี้การแต่งตั้งบอร์ดแพทย์รอบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่นาน ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่มีการกีดกันสัดส่วนจากผู้ประกันตน เพียงเพราะสำนักงานประกันสังคมถูกแฉ เรื่องงบประมาณที่ไม่โปร่งใส เพราะถ้าหากเกิดเหตุการณ์เช่นนั้น ดิฉันมองว่าผู้ประกันตนคงจะโกรธไม่ใช่น้อย ส่วนประเด็นที่สองนะคะ เธอระบุว่าปฏิทินปีละ เจ็ดสิบ ล้านบาทเป็นเรื่องเล็กก็คงใช่ เพราะมันมีโครงการที่กลิ่นเหม็นกว่านี้ แพงกว่านี้ คือการทำเว็บแอปเพื่อบริหารจัดการหลังบ้าน ในราคา แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ท่านรมวมาตอบอันนี้ดีกว่า หรือถ้าตอบไม่ได้ ให้ท่านมลวลองถามท่านปลัดแรงงานบุญสงฆ์ ต่อมานะคะ ข้อความระบุว่าโครงการนี้มีพิรุธในหัวข้อ สองจุดหนึ่ง สองบริษัทที่เข้ามาประมูลเสนอราคาต่างกันเพียง สามแสน บาท ราคาแรกคือ แปดร้อยสี่สิบแปดล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพัน ส่วนราคาที่สอง แปดร้อยสี่สิบแปดล้านห้าแสนบาท ถามใครที่ไหนก็ว่าแปลก แบบนี้เรียกแข่งราคาหรอ เข้าข่ายฮั้วหรือไม่ สองจุดสอง ราคาทั้งสองบริษัท เรียกได้ว่าชิดราคากลางแทบไม่ต่างเลยซะด้วยซ้ำ รู้ราคากลางหรือไม่ ในหัวข้อที่ สองจุดสาม นะคะ เธอระบุว่าโครงการนี้ส่งงานช้าไม่ปรับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วันต้องจ่าย หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท แต่กลับไม่ถูกปรับเลยสักบาท อย่างน้อย แปดสิบสี่ ล้าน ปัจจุบันเซ็นรับงาน แต่ตรวจงานไม่ได้ ใช้งานไม่ได้ สร้างความลำบากให้ข้าราชการตัวเล็กตัวน้อย มลว กับประธานบอร์ดบุญสงฆ์ว่าไง ส่วนในประเด็นที่สามนะคะ เธอระบุว่า กมธ.ติดตามงบ เคยขอชวเลขที่พิจารณากลั่นกรองงบประมาณย้อนหลัง ห้า ปี ผู้ประกันตนคิดดูว่าขนาดประชุมสภายังมีการถ่ายทอดสด แต่ประกันสังคมไม่มีใครรู้เลยว่าที่ผ่านมาเขาคุยอะไรกัน ใครพูดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ใครพูดเพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตน วันนี้มีบอร์ดไม่ได้มาจากคณะรัฐประหารแล้ว ทำไมถึงเปิดไม่ได้ ท่านแจ้งว่าเปิดไม่ได้เพราะมีชื่อ ถ้ากังวลขนาดนั้นปิดชื่อแล้วส่งมาเลยค่ะ ยังไงก็ได้ กมธ.ติดตามงบรอเสมอ สุดท้ายนะคะ คุณรัชนกได้ระบุว่า ผู้ประกันตนทุกท่านต้องทราบเอาไว้ว่า เงินที่เราประหยัดได้ หนึ่งล้านบาท จากโครงการที่บอกว่าหยุมหยิม ไปลงทุนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่านไปแล้ว สามสิบ ปี มันจะกลายเป็น สี่จุดสามสอง ล้านบาท ท่านลองคิดดู ถ้าประหยัดได้ หนึ่งร้อย ล้าน หนึ่งหมื่น ล้าน มันจะเป็นเงินมหาศาลแค่ไหน สามประเด็นนี้คงไม่เล็กแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วง เปิดหมดแน่นอน ท่านอยู่รอดูต่อไปแล้วกัน